วันนี้ผมพาทุกคนมาดูบ้านในสไตล์ contem ที่หลังใหญ่มากๆนะครับ พื้นที่ใช้สอยถึง สี่ร้อยสิบหก ตารางเมตรนะ แจ้งรหัสแบบก่อนเนาะ รหัสแบบ สอง บี อาร์ สองสี่ศูนย์สี่สอง ฟังก์ชันใช้งานอยู่ที่ ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ รวมกับพื้นที่โรงจอดรถ หน้ากว้างที่ ยี่สิบ เมตร ด้านลึกอยู่ที่ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ สี่ร้อยสิบหก ตารางเมตรเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากๆ พื้นที่ใช้สอย แล้วก็การตกแต่งการแบ่งฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเขาดูอลังการมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำไปทีละจุดแล้วกันว่าแต่ละโซนเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่หน้าบ้านเลยนะครับ ก็คือโรงจอดรถตรงนี้นะครับทุกคน ส่วนของโรงจอดรถเนี่ยมันสามารถจอดได้ประมาณ สอง คันนะเป็นรถไซส์ใหญ่อย่างเงี้ยอย่างที่จอดอยู่นี้ก็เป็นรถ พี พี วี แล้วแหละ แล้วก็รถกระบะอีกสักคันนึงหรือรถเก๋งที่มันเป็นไซส์ใหญ่คันหนึ่งสามารถจอดได้สบายๆ ใช้งานสะดวกด้วย ใช้งานช่วงตอนกลางวันตอนฝนตกแดดร้อนอะไรอย่างเงี้ยมันสะดวกมากๆนะครับ ส่วนของโรงจอดรถก็จะมีทางเชื่อมที่เป็นทาง ramp นะทุกคนตรงนี้เขามีทาง ramp ที่สามารถใช้งานได้อเนกประสงค์มากขึ้น ด้วยลักษณะของทาง ramp เนี่ยมันสามารถเข็นของได้ อาจจะเป็นลังน้ำคนมาส่งน้ำอะไรเงี้ยเข็นของขึ้นไปในตัวบ้านทำได้เหมือนกัน หรือถ้าใครที่มีผู้สูงอายุใช้ทาง ramp แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอาจจะติดตั้งราวกันตกสักนิดหนึ่งถ้าเน้นใช้งานสำหรับผู้สูงอายุนะ ติดตั้งราวกันตกให้เขาสามารถพยุงตัวหรือว่าเกาะมันขึ้นไปบริเวณของตัวบ้านได้นะครับไฟ up and down เนี่ยเราจะเห็นว่าทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นทรงนี้เนาะแต่พอดีไซน์ที่มันดูทันสมัยอ่ะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งครับทุกคนตรงเนี้ย มันจะเป็นไฟ up and down ที่รู้สึกว่ามันดูหรูนะ มันให้ความ luxury กับตัวบ้านด้วยนะ ผมว่าดูดีเลยนะครับตรงนี้ลองดูเป็นไอเดียแล้วลองไปตกแต่งบ้านนะครับ ใครที่ยังสร้างบ้านไม่เสร็จเนี่ยลองดูได้นะครับ เห็นพื้นที่ในตัวบ้านไหมทุกคน พื้นที่เขาค่อนข้างที่จะอลังการนะ พื้นที่ใหญ่มากนะครับ อย่างที่ผมอยู่ตรงนี้มันคือ double space ที่สามารถมองขึ้นไปด้านบนได้ แล้วถ้าคนที่มองจากด้านบนลงมาเนี่ย ถ้าเป็น top view ลงมา คุณจะเห็นพื้นที่ตรงนี้มันกว้างมากอะมันสามารถ connect กับคนที่อยู่ด้านล่าง แล้วก็คนที่อยู่ด้านบนนะ ฝั่งนี้นะครับจะเป็นโซนนั่งเล่นครับทุกคน โซนนั่งเล่นเนี่ยมันสามารถใช้รับแขกได้ ใช้ทำกิจกรรมสันทนาการของครอบครัวได้หมดเลยนะครับ ดูจากงานดีไซน์แล้วก็คือด้านหน้ามันจะเป็นเหลี่ยม แล้วพออยู่ด้านในเนี่ยมันจะมีหลบมุมนิดนึง แล้วเขาก็ติดตั้งที่มันเป็นบานช่องเปิดไว้ครับในส่วนของมุมนู้นเนาะ แล้วก็ส่วนของฝ้าเนี่ยเขาก็ดีไซน์เป็นฝ้าหลุมสอง step ด้วยสอง step แล้วก็ซ่อนไฟ มีดาวไลท์รอบทิศเลยนะครับด้านบนตรงนี้จะเป็นแอร์นะเป็นแอร์แบบฝังฝ้านะครับลองดูเป็นไอเดียได้ถ้าคนที่ชอบความเป็นโมเดิร์นนิดๆที่แบบไม่ต้องการความสะดุดตาอะไรเงี้ยลองเอาแอร์แบบนี้ไปติดได้นะครับไปดีไซน์กับบ้านตัวเองได้ตัวกระเบื้องของเขาก็เป็นขนาด oversize ด้วยนะทุกคนจะเป็นลายหินอ่อนนะครับตรงนี้ดูดีมากจะเป็นผิวด้านนะไม่ใช่ผิวหยาบเวลาสัมผัสไปเนี่ยมันจะไม่มีความลื่นเลยสัมผัสไปเราจะรู้สึกว่ามันจะรู้สึกปลอดภัยด้วยเนาะห้องนอนห้องแรกในชั้นหนึ่งนะครับห้องนี้จะมาพร้อมกับห้องน้ำใช้งานภายในตัวเหมือนกันพื้นที่ของห้องนอนเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะแล้วผมอยากจะแนะนำสิ่งหนึ่งเลยนะครับก็คือไฟ dimmer บริเวณของหัวเตียงผมจะกดทีนึงไฟมันก็จะ dim ไป กดอีกทีนึงไฟมันก็จะเปิด เราสามารถหรี่ไฟได้ด้วยเดี๋ยวผมหรี่ให้ดูนะ นี่เห็นไหมเห็นไหมสามารถใช้แบบสร้างบรรยากาศภายในห้องนอนได้เลยนะครับสำหรับคนที่กำลังแบบเฮ้ยใกล้เวลาที่จะพักผ่อนละเราอยากได้บรรยากาศที่มันหลับง่ายมากขึ้นอย่างเงี้ยลองหรี่ไฟ dim ไฟดูอย่างครับตรงนี้จะเป็นโซน walk in closet โซนของห้องแต่งตัวครับตรงนี้ใช้วางโต๊ะเครื่องแป้งตู้เสื้อผ้าอะไรต่างๆได้เลยแล้วก็มีห้องน้ำใช้งานภายในตัวด้วยซึ่งห้องน้ำใช้งานภายในตัวของเขาเนี่ยเป็นห้องน้ำที่มีขนาดใหญ่นะวางอ่างแช่ตัวได้เลยนะครับตรงนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์อ่างล้างมืออ่างล้างหน้าเนาะส่วนโซนทำธุระส่วนตัวก็จะมีโซนตรงนี้เป็นโถสุขภัณฑ์แล้วติดตั้งราวพยุงนี่มีราวพยุงติดตั้งใช้งานสำหรับผู้สูงอายุได้แล้วก็มีปลั๊กที่เป็นปลั๊กใช้งานด้านในเนี่ยอันนี้นะครับก็สามารถติดตั้งได้ add เพิ่มได้เหมือนกันนะครับแล้วแต่การใช้งานของตัวลูกค้าเลยเนาะ พื้นที่ต่อไปนะครับก็คือเคาน์เตอร์กลางบ้านอาจจะเป็น island ก็ได้หรือเป็นเคาน์เตอร์บาร์ก็ได้นะครับตรงนี้เขาเรียกว่าอาจจะเป็นแบบ chef's table แล้วบริเวณของฝั่งนี้ที่เขาก่อออกมาเนี่ยเขาจะมีช่องวางของด้านในด้วยนะครับแล้วด้านในตรงนี้เนาะลูกค้าก็ทำเป็นมุมทานข้าวมุมทานข้าวที่วางโต๊ะขนาดห้าที่นั่งหกที่นั่งนะครับก็คือด้านข้างสองหัวมุมอีกสองถัดมาครับตรงนี้จะเป็นมุมของเคาน์เตอร์ครัวครับเคาน์เตอร์ครัวของเขาก็จะเป็นมีเคาน์เตอร์ pantry สำหรับเตรียมอาหารจัดเตรียมอะไรต่างๆแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์แบบตัว U ที่อยู่ด้านในตรงนี้เนาะติดตั้ง hood ดูดควันอะไรเรียบร้อยมีเครื่องอบอะไรต่างๆแล้วมีช่องเก็บของบาน service บานเปิดเนี่ยติดตั้งหมดแล้วนะใส่อุปกรณ์ fitting มาในตัวเลย นี่เก็บของได้นะครับตรงนี้ช่องนี้ก็เป็นช่องเก็บของเหมือนกันนี่ แล้วก็ติดตั้งอ่างล้างจานแบบสองหลุมนะอยู่ตรงกับช่องระบายอากาศด้วยและสิ่งหนึ่งเลยครับที่ลูกค้าเขาทำเพิ่มก็คือบริเวณของสระว่ายน้ำหลังบ้านครับทุกคนอันนี้เป็นบริเวณของสระว่ายน้ำหลังบ้านนะซึ่งก็อันนี้เป็นงานเพิ่มเติมนะครับนอกเหนือจากตัวบ้านอีกทีหนึ่งนะครับไม่รวมกับราคาตัวบ้านด้วยนะ มาทุกคนไปดูฟังก์ชันที่เหลือก็คือห้องนอนห้องที่สองแล้วก็ส่วนของห้องน้ำนะครับตรงนี้มันจะเป็นห้องน้ำรวมครับห้องน้ำรวมใช้งานสำหรับแขกหรือว่าคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้านล่างเป็นห้องน้ำ powder room ครับทุกคนสามารถดีไซน์ได้หลายรูปแบบเลยนะสามารถทำเป็น powder room ได้หรือว่าจะทำเป็นโซนที่แบบมีโซน shower ในตัวก็ได้เพราะว่าเขาทิ้งจุดน้ำไว้นะมีจุดน้ำทิ้งด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นโถสุขภัณฑ์ แบบชิ้นเดียวนะแล้วก็มีเคาน์เตอร์อ่างล้างมืออ่างล้างหน้าอยู่ตรงนี้นะครับและส่วนของห้องนี้นะครับทุกคนก็คือห้องนอนห้องที่สองห้องนี้จะมีห้องน้ำในตัวเหมือนกันคือทุกห้องอ่ะเขาจะมีห้องน้ำในตัวหมดเลยเข้ามาแล้วจะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบโรงแรมก็คือเจอห้องน้ำในตัวก่อนงานดีไซน์เขาจะเหมือนกับที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะมีโถสุขภัณฑ์อะไรต่างๆเรียบร้อย แล้วโซนเนี้ยก็จะเป็นโซนของตัว ที่นอนพักผ่อนละแล้วเขาจะติดตั้งในส่วนของสวิตช์ dimmer เนี่ย มาหมดเลยนะเห็นไหม ใช้งานได้นะครับนี่ dim บริเวณหัวเตียงใช้งานได้หมดเลยโอ้โหดูดีมากนะแล้ว connect กับพื้นที่ของโรงจอดรถหน้าบ้านด้วยเนาะ ในส่วนของบันไดนะจะมีไซส์ที่แบบใหญ่กว่าปกติด้วยนะครับคือสามารถเดินสวนกันสองคนได้สบายๆเลยตัววัสดุเนี่ยจะเป็น top ไม้นะ top ไม้สำเร็จนะครับด้านในนี้แล้วก็ตัวโครงสร้างจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับปิด top ไม้ลงไปนะครับราวจับจะมีทั้งสองฝั่งเลยก็คือเป็นราวเหล็กแล้วก็ top มือจับด้วยไม้เนาะด้านบนก็เหมือนกันนะครับจะเป็นลักษณะของราวเหมือนกัน บริเวณของไฟทางเดินเนี้ยเขาก็ติดตั้งมาเหมือนกันนะคล้ายๆกับที่อยู่หน้าบ้านเลยเนาะแต่ตรงนี้เขาจะมีรูปทรงที่เป็นวงรีนะครับแล้วก็มีไฟที่แบบส่องลงมาทางเดินเป็นไฟ up and down ซึ่งไม่ต้องเปิดโคม chandelier ก็ได้สามารถใช้ไฟแบบนี้เดินลงมาในช่วงตอนกลางคืนที่แบบดึกๆก็ให้ความสว่างได้เหมือนกันเพราะว่าเขาสะท้อนกับตัวพื้นผิวผนังที่มันเป็นสีขาวมันก็จะสะท้อนแสงออกมาบริเวณของตัวบันไดด้วยเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ที่โถงชั้นสองแล้วก็คือบริเวณของ Double Space มองมุมเนี้ยเห็นด้านล่างแบบโอ้โหเหมือนคฤหาสน์เหมือนกันนะหลังใหญ่มากอะ่ะแล้วมุมมองที่เราเห็นเนี่ยแค่สายตาเราเก็บไม่หมดเลยนะครับกว้างมากๆสามารถมองออกไปหน้าบ้านได้เป็นจุดโชว์ได้นะครับแล้วสังเกตอย่างหนึ่งเลยก็คือสีของกระจกเนี่ยเขาจะเป็นแบบสีที่มีความทึมมากขึ้นคือมันจะมีการแบบกรองแสงด้วยกรองแสงในช่วงตอนกลางวันบางหลังเขาไม่ต้องการที่จะติดตั้งที่เป็นผ้าม่านเนาะก็ใช้แบบฟิล์มที่มันทึมแบบนี้ก็ได้นะครับด้านบนนี้ใช้พื้นแบบ เอส พี ซี ทั้งหมดนะครับก็ดีไซน์ได้อยากได้เป็นกระเบื้องไหมก็ลองไปออกแบบกับบ้านของตัวเองดูนะครับฟังก์ชันทั้งหมดนี้ด้านบนนี้ก็จะเป็นห้องนอนแล้วก็ห้องพระนะครับแม้แต่โถงทางเดินทุกคนเขายังติดตั้งแอร์สี่ทิศทางมาด้วยเวลาใช้งานเนี่ยบ้านหลังนี้ไม่ต้องกลัวเลยว่ากลางวันจะร้อนไหมเขาเปิดแอร์ทั่วบ้านเนี่ยเย็นแน่นอนนะครับเอาฟังก์ชันแรกเลยละกันตัวนี้จะเป็นห้องพระนะครับก็คือเป็นไซส์ของห้องที่สามารถปรับเป็นห้องนอนได้เป็นไซส์ที่สามารถทำเป็นห้องทำงานได้เหมือนกันห้องนี้ใช้เป็นห้องพระเก็บของได้อะไรได้นะครับอาจจะ built-in เป็นชั้นวางพระก็ได้นะเพราะว่าบ้านรักเนี่ยก็ทำ built-in เหมือนกันเนาะดีไซน์ได้ออกแบบได้ลองไปดูผลงานในช่องของเราได้เหมือนกันนะครับห้องนี้เขาก็จะเป็นห้องนอนห้องนอนห้องโล่งๆเลยไซส์ก็จะใกล้เคียงกับห้องด้านล่างเมื่อกี้ก็คือมีโซนนอนพักผ่อนแล้วก็โซน walk-in closet นะแล้วก็ มีโซนของประตูที่เปิดไประเบียงได้นะครับตรงนี้เป็นระเบียงด้านนอกที่ใช้เป็นแบบระเบียง service ก็ได้นะตอนนี้เป็นห้องแต่งตัวห้องแต่งตัวก็มีห้องน้ำในตัวนะครับส่วนของห้องน้ำก็มีไซส์ที่ใหญ่มากขึ้นเคาน์เตอร์แบบตัว L วางอ่างล้างมือวางอุปกรณ์อะไรได้แบบจัดเต็มเลยแล้วส่วนนี้ก็จะเป็นโซนของอ่างแช่ตัวแล้วก็โถสุขภัณฑ์นะครับที่อยู่มุมนี้ทั้งหมดเลยนะครับโซน shower ก็อยู่มุมนี้ด้วยนะครับอันนี้คือห้องน้ำที่ยังติดตั้งไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็จะมีอุปกรณ์บางอย่างนะครับที่ลูกค้ากำลังดำเนินการอยู่เนาะ โซนนี้ก็จะเป็นห้องนอนเหมือนกันนะครับมีระเบียงพักผ่อนนะตรงนี้ใช้ประตูบานแขวนไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับห้องนี้ห้องนี้สามารถปรับเป็นห้องทำงานได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงด้านนอก อ่าให้ดู ประมาณนี้นะครับห้องนี้ก็จะเป็นไซส์ที่สามารถวางเตียงห้าฟุตหกฟุตได้นะ สำหรับสองห้องนี้นะครับเขาจะเป็นห้องนอนนะครับห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนที่รองลงมาซึ่งจะมีฟังก์ชันที่ไม่ได้เยอะเหมือนห้อง master นะแต่ว่าเขาก็มีห้องน้ำในตัวเหมือนกันมีโซนแต่งตัวโซนของระเบียงนะครับระเบียงพักผ่อนระเบียง service ติดตั้งมาหมดแล้วนะครับแล้วก็ส่วนของไฟของเตียงนี่ก็เป็น dimmer เหมือนกันเนาะตรงนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวนะครับห้องน้ำในตัวไม่ได้ใหญ่มากเป็นไซส์แบบพอใช้งานมีโซนทำธุระส่วนตัวอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าแล้วก็โซนบริเวณของ shower นะครับ อ่ะ ห้องสุดท้ายนะครับห้องสุดท้ายเนี่ยจะมีความอลังการมากขึ้นคือด้วยงานดีไซน์ของห้องน้ำเอ่ยแล้วก็งานตกแต่งอะไรต่างๆเอ่ยเลยตรงนี้เป็นโซนนอนพักผ่อนที่สามารถ take view ไปหน้าบ้านได้แล้วส่วนของห้องน้ำเนี่ยก็จะมีความกว้างกว้างแบบว่าตัวนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์นะเคาน์เตอร์อ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะครับแล้วก็มีกระจกที่มีไฟ built-in ในตัวนะครับส่วนตรงนี้ก็จะมีโถสุขภัณฑ์นะครับแล้วก็มีบริเวณของอ่างแช่ตัวที่สามารถเป็นทางเดินเดินขึ้นจากบริเวณตรงนี้แล้วลงไปแช่ตัวได้เลยนะครับแล้วก็ติดตั้งกับโซน shower นะติดใกล้กันเลยนะครับตรงนี้จะเป็นโซน shower ก็ใช้งานได้สะดวกสบายมากซึ่งโซนเปียกเนี่ยเขาจะมีการแบ่งระดับพื้นแบบชัดเจนด้วยนะตัวพื้นนอกจากโทนสีที่มันต่างกันแล้วกระเบื้องลายต่างกันแล้วเขาจะลดระดับพื้นลงไปครับเพื่อไม่ให้น้ำจากโซนที่มันเป็นโซนเปียกเวลาเราใช้โซน shower เนี่ยมันไม่กระเด็นไปรบกวนบริเวณของโซนที่อยู่ด้านนอกด้วย เดี๋ยวผมสรุปข้อมูลบ้านหลังนี้ให้อีกครั้งหนึ่งนะครับเขาใช้รหัสแบบ สอง พี อาร์ สอง สี่ ศูนย์ สี่ สอง ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำนะพื้นที่ใช้สอยภายในตัวบ้านนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยสิบหก ตารางเมตรหน้ากว้างอยู่ที่ ยี่สิบ เมตรด้านลึกจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนะครับราคานี้ไม่รวมกับสระน้ำที่อยู่หลังบ้านนะครับถ้าใครสนใจแบบบ้านงาน built-in งานก่อสร้างต่างๆสามารถทักเพจบ้านรักได้เลยนะครับวันนี้ผมกับทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ